ก็วันนี้ค่ะวันที่ หก พฤศจิกายนนะคะเป็นวันคล้ายวันเกิดของศิลปินแห่งชาติและดาราอาวุโสที่เรารักท่านนี้ค่ะอาต้อยเศรษฐานะคะปีนี้อายุ
ค่ะ
เจ็ดสิบหก ปีค่ะและนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะอาต้อยไปทำบุญที่วัดพระศรีมหาธาตุบางเขนค่ะก็เป็นการถวายเพลพระเก้ารูปมีคุณประวิทย์คุณอรัญญามาลีนนท์นะคะคณะผู้จัดเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในวงการค่ะไปร่วมกันอวยพรแล้วก็แสดงความยินดีนะคะเมื่อสักครู่เห็นอาต้อยหน้าตาสดใสมากๆเลยก็บอกว่าดีใจนะคะ
ค่ะ อาแอดก็มาด้วย
ใช่มากันเยอะมากค่ะบอกว่าดีใจนี่
น้องมีบ
หลานน้องมีบุญค่ะหลานตานะคะบอกว่าได้น้องมีบุญนี่แหละค่ะแล้วก็คนรอบตัวที่น่ารักเป็นกำลังใจให้มากๆโดยเฉพาะเรื่องของสุขภาพที่อาต้อยป่วยเป็นมะเร็งนะคะตอนนี้ก็ดีขึ้นตามลำดับค่ะ
ุญ ค่ะ
พอเห็นหลานมันแข็งแรงขึ้นแหละ คือถ้ามีเวลาว่างจะต้องอยู่กับหลานเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดสำหรับมัน ต้องให้คีโมอยู่แต่คุณหมอบอกอีกสักหกครั้งแล้วก็จะไปหยุดละ เพราะมันค่อนข้างอยู่กับที่ คนที่เป็นโรคอย่างเงี้ย ถ้าไม่ท้อถอยนะผมว่าสู้สู้ไปได้เรื่อยๆนะเช้าเช้าก็มีวิ่งฮะ เช้าก็วิ่งไม่แต่ไม่ได้ออกไปไหนนะกลัวรถชน <laughs> วิ่งอยู่ในลานบ้านนะครับวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมาสักครึ่งชั่วโมงแต่ทีนี้ใช้เดินเอาดีกว่าหมอมันยกเวทบ้างนิดหน่อยเนี่ย ให้ร่างกายมันแข็งแรงพอที่จะอุ้มหลานไหว อันนั้นสำคัญ
ค่ะ
แล้วนะคะ ก็จริงๆไม่มีอะไรมาก ไม่มีอะไรอยากอวยพรมากไปกว่า ขอให้คุณพ่อสุขภาพดี แล้วก็อยู่กับลูกกับหลานไปนานๆนะคะ แล้วก็มีความสุขทางกายทางใจทุกวันเนาะใช่ไหมคะ Happy
ใช่แล้วครับ
Happy
ใช่ไหมครับ
Birth เอาเอาเอาตื่นหรือยัง
<laughs>
นี่แหละค่ะ ยาพิเศษของคุณตา Happy อะไรคะ
Happy อะไรครับ มีบุญ
Happy Happy birthday
Happy birthday to
to you Happy birthday to you Happy Happy birthday
Happy birthday
Happy เย้
เฮ้ตบมือครับลูก
เก่งมากตบมือค่ะ เย
เย้้
โอ๊
ตบมือให้น้อง
ย
เก่งมากน้องมีบุญเชื่อแล้วว่านี่คือยาวิเศษของอาต้อย
ด้วยน้องมีบุญน่ารัก
แล้วถ้าตาต้อยเห็นคุณตาเห็นนี่จะต้องแบบว่า
ชื่นใจมากๆและที่สำคัญหน้าเหมือนตาต้อยมากเลยค่ะน้องมีบุญ
ชื่นใจมากๆค่ะก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะสำหรับเกิดนะคะ
วันเกิดนะคะต้อยค่ะ
Happy Birthday นะคะรักเสมอนะคะอาต้อยค่ะ
ต้อย ค่ะ <laughs>